สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูตี้ในบัญชีคำพื้นฐานชั้นป .2 กันอีกครั้งนะคะ สิ่งแรกที่เด็กๆจะต้องทำก็คือหยิบหนังสือบัญชีคำพื้นฐานขึ้นมานะคะ แล้วก็เปิดไปในชุดที่ 40 นะคะ เมื่อพร้อมแล้วนะคะ ก็ฝึกอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ เริ่มกันที่คำที่ 1 หากิน อ่านว่า หากิน หายใจ อ่านว่า หายใจ หุงข้าว อ่านว่า หุงข้าว อบรม อ่านว่า อบรม อบอุ่น อ่านว่า อบอุ่น ออกไข่ อ่านว่า ออกไข่ อ่อนเพลีย อ่านว่า อ่อนเพลีย ออมสิน อ่านว่า ออมสิน อาจจะ อ่านว่า อาจจะ อาบน้ำ อ่านว่า อาบน้ำ อึ่งอ่าง อ่านว่า อึ่งอ่าง กรง อ่านว่า กรง กรรไกร อ่านว่า กรรไกร กำ อ่านว่า กำ กรอบ อ่านว่า กรอบ กรอก อ่านว่า กรอก กระดาษ อ่านว่า กระดาษ กราบ อ่านว่า กราบ กรีด อ่านว่า กรีด กลบ อ่านว่า กลบ ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับบัญชีคำพื้นฐานในชุดที่ 40 นะคะ เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านแล้วก็ถ่ายคลิปการอ่านส่งคุณครูนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ